สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมารีวิวสกินตัวโกโจนะคะ ทุกคนโกโจซาโตรุของเรานะคะ ในโหมด Crazy Skill นะคะ ก็จะเป็นโหมดบันเทิงนี่แหละทุกคนที่มันจะแบบว่าแสดงเอฟเฟกต์สกิลอะไรให้มันดูเวอร์ๆหน่อย เราอยากจะลองเอาไปเล่นนะคะ อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเอาสกินโกโจไปเล่นในโหมด Crazy Skill เนี่ยสกินมันจะแบบว่าจะว้าวเอฟเฟกต์มันจะอลังการขนาดไหนนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสนุกๆ rov นะคะทุกคน
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม rov หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา rov กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสนคน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
มานะคะ คือเราอะดวงดีมากนะ เพราะว่าตอนระบบสุ่มฮีโร่ให้เล่นให้เล่นนะคะ ได้เป็นฮีโร่ตัว Tulen พอดี เราก็อยากเล่นตัว Tulen พอดีนะคะ ก็ทุกคนโหมดนี้นะคะ ก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะ ไม่ได้มาสอนเดินเกมหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนมาแค่รีวิวเอฟเฟกต์นะคะ ทุกคนเล่นขำๆไม่ต้องเครียดนะคะ ไม่ต้องลง rank นะทุกคน แต่มันก็มี rank ในโหมดบันเทิงนะ คือตอนเข้าเกมมาเนี่ย คือเราเห็นแบบว่าสกิลที่หนึ่งมีไปทั้งหมดสี่แฉก โอ้โห ดูเอฟเฟกต์ดิ ก็ออกมาสี่อันนะคะ จากสองอันใช่ปะเออนี่ได้ ulti มาแล้วก็ลองยิงไปปึ้ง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  แต่ ulti นะคะ เอฟเฟกต์ไอแบบว่าเป็นรูปโกโจอะไรเงี้ยข้างๆเนี่ยมันไม่ค่อยขึ้น นี่เรามาดูเอฟเฟกต์ชัดๆอีกทีหนึ่ง สกิลที่สองก็ไม่มีอะไรนะคะ ทุกคน เอฟเฟกต์เหมือนเดิม แต่เราชอบสกิลที่หนึ่งมาก ulti เราก็ชอบนะ มันยิงแบบว่าปึ้ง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 หลายต่อดีนะคะ นี้เดี๋ยวเราจะลงมา เคลียร์ข้างล่างนะคะ ข้างล่างมีอยู่สองตัวมีมูหลานกับเอ่มเอมิลี่นะ ปึ้งปึ้งปึ้งดูดิ ดูเอฟเฟกต์อะไรรอบๆนะคะ นี่คาป้อมเลยนะคะ ประมาณนี้ได้เอมิลี่ไป คือแบบเอฟเฟกต์อะไรเงี้ย คือสวยนะ คือชอบลองเอามาเล่นได้นะคะสำหรับคนที่มีสกินอนิเมะลองเอามาเล่นนะ ก็คือสำหรับคนที่ไม่มีสกินอนิเมะหรือเอาตัวอะไรมาเล่นก็ได้นะคะ ทุกคนเอฟเฟกต์มันก็ออกเหมือนกันหมดนะคะ นี่อันนี้มันก็แค่เพิ่มสกินดูดิ ulti มันยิงปึ้งปึ้งปึ้งแล้วดูแบบว่าเป็น skill หมุนรอบๆอย่างเงี้ย เหมือนเป็นแบบว่า พวงอะไรสักอย่างหมุนหมุนหมุนเออ สวยอยู่เด้อ ว่าบ่ได้เด้อ หรือใครอยากดูตัวอะไรนะคะ ที่มันแบบว่าในโหมด Crazy Skill นะคะ ทุกคนก็ลองคอมเมนต์มาบอกเราได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปไว้ให้นะคะ เพราะว่าโหมดมันอะจำกัดวันเปิดนะคะ เออ มาทุกคน ตอนนี้เราก็จะเดินไปเอาข้างล่างนะคะ เพราะว่าเลนอื่นมีคนอยู่หมดแล้วนะคะ เลนล่างก็คงน่าจะต้องเป็นเลนของเรานี่ดู ulti ปึ้งปึ้งปึ้งไปอีกทีนะคะ เอมิลี่ แกไม่รอดแน่ นี่เรียบร้อยนะคะสำหรับโกโจ Tulen ของเราบอกเลยนะว่า โหดมาก โหดูเอฟเฟกต์เออไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ไม่รู้จะอวยยังไงแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้สุ่มก็ไปสุ่มนะคะ นี่ทุกคนดูดิ มันยิงช่องชิงช่องชิงรู้สึกแบบว่า เอามาเล่นแล้วมันสนุกอะโหมดเนี้ย เออว่าไม่ได้เด้อ อันนี้ก็จะพยายามเอาป้อมนะคะ เอมิลี่กับมูหลานคือมาไม่พักเลย ช็อตนี้ยังไง มา มาสองเอาดีเอาดี ยิง ulti ใส่ไปปึ้งปึ้งปึ้งเรียบร้อยนะคะ ได้มูหลานมาตัวนึง เอมิลี่ เอมิลี่ เอ้ย ได้มาสองตัวนะคะ double kill ไปหนึ่งช็อต มา เราก็จะตีป้อมตีอะไร ชึ่งชึ่งชึ่งนี่ ตีไป ตีไป ป้อมแกไม่รอดเนี่ย ไอเราออกก่อนนะ เหมือนจะแบบว่าป้อมยิงแล้วแหละ ขอเก็บเลือดสักนิดนึงละกัน เอ้ย มาดิ เราจะลอง ลอง ulti หุยมูหลานเกิดไวนะเนี่ย เฮ้ย อย่านะอุ้ย ช็อตนี้นะคะ หลับมา ฉันเอา ฉันเกิดละ ฉันขอแก้แค้นคืน แกไม่รอดแน่มูหลานหรอเฮ้ย มูหลานหรอ เออ เรียบร้อยนะคะ ได้มา kill หนึ่ง เอมิลี่ เอ้ย คลิกซี่เก็บไปได้นะคะ mage ลงมาเติมทัน เฮ้ย ลืม เราก็ mage ดีกว่า มาช็อตนี้เดี๋ยวเราก็เคลียร์ creep เคลียร์อะไรนะคะ เอา creep เข้าป้อม คือทีมเราเนี่ยได้เปรียบมาก คือแบบ ยี่สิบห้าต่อสอง kill นะคะ ไม่รู้ว่าฝั่งนั้นจะหัวร้อนหรือยัง แต่หนึ่งในสองที่เขา kill ก็เป็นเรานะคะ เฮ้ยทุกคนดู ulti ดิ เหมือนส่งลูกกลมๆอะไรไปสักอย่าง นี่ยิงไปเรียบร้อยนะคะ ก็ได้เอมิลี่หรือว่ามูรานมาตัวหนึ่งหลับไปละ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเลนกลางนะคะ เลนกลางก็จะมีเต้าแก๊กของเรานี่อัพปึ้งเรียบร้อยนะคะ ดูเอฟเฟกต์ก็ skin ตัวอื่น skill ตัวอื่นก็ช่วยๆกันเก็บๆไปนะคะ อันนี้เรามาดันป้อมกลางกันนี่ ตอนนี้ได้กลางแล้วนะ มาดิมีใครจะแบบว่า จะวัดจะอะไรปะเฮ้ย ดูดูดูแก๊กเกิดไวนะคะ โหมดนี้มันเป็นโหมดแบบว่า โหมดบันเทิงด้วยแหละ นี่ ปึ้ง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 ยิงอย่างนี้ไปนะคะทุกคน คือแบบทุกคนชอบเอฟเฟกต์สกินโกโจในโหมด Crazy Skill ไหม ลองคอมเมนต์มาบอกเราได้นะคะ คือแบบช่วงนี้ก็หาแบบว่า คอนเทนต์คลิปอะไรใหม่ๆมาลงอยู่นะ เราก็แบบเพิ่งว่างกลับมาเล่น rov ในรอบหกล้านสี่แสนสามหมื่นปกติรีวิวแต่กิจกรรมไง ปึ้งปึ้งปึ้งยิงอย่างนี้ เฮ้ย ฉันอย่านะ เฮ้ย เฮ้ย เราทุกคนเราเกือบตายแต่เรายังรอดมาได้อยู่ เฮ้ย ยังรอด ขอเติมเลือดหน่อยละกัน นี่ ดูดิ ขนาดเติมเลือดยังมีวงวงมีแบบ มีธงมีท่าเด้อ ไอ้ปะ เดินออกป้อมกัน ดอกแดกดอกแดก เดินออกไปนะคะ ดอกแดก ดอกแดก เราก็จะเคลียร์ข้างล่างนะคะ แม้ว่าเพื่อนจะดันไปถึงแบบว่าในๆแล้วแหละ ให้ feel อารมณ์เหมือนเล่น offlane เหมือนเล่น offlane หมาป่าเดียวดาย ช็อตนี้ฉันจะโดนลุมไหม เฮ้ย อย่าทำ อย่าทำค่อย อย่าทำ <laughs> อย่าทำ แต่ยืนล่อไม่หยุดนะเว้ย เฮ้ย ไม่ได้ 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 เรียบร้อยนะคะ จัดไปอีกหนึ่งรับ ขอเกิดมาแก้แค้นนะคะ นี่มูหลาน แกไม่รอดแน่ นี่ เกมก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ เพื่อนก็ดันป้อมสามไปได้กันไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราช่วยป่าเอามังกรนะ ยิงไปเลยนี่ ทุกคนดูเอฟเฟกต์อันนี้หมุนชัดๆดีคือแบบสวยมาก คือแบบโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะอวยยังไงนะคะ คือแบบเวอร์เกินอะมันเวอร์ แก๊ก แก๊กมาหรอ มากลางหรอ อย่านะ <laughs> มูหลานได้ kill ไป มูหลานเกมนี้ทีมเรานะคะ เล่นเก่งมากไป เดี๋ยวเราก็จะทำการวิ่งไปดันป้อมกันนะคะ เดี๋ยวเคลียร์ creep สักนิดนึง เป็นพอเป็นพิธี Tulen สี่แฉก ขอตั้งชื่อ Tulen สี่แฉก มาก็ตีป้อมนะคะ คลิปนี้ก็จบไปด้วยกับการ victory นะคะทุกคน นี่ ก็ชนะกันนะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะ ทุกคนก็ลองไปเล่นตามกันได้นะคะ แก้เครียดคลายเครียดจะได้เห็น skill เอฟเฟกต์อะไรชัดๆด้วยนะ